สบายดีพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคน พี่น้องเอ้ยเราเรื่องซิวขึ้นพี่น้อง
อบีโหลเลยเลย
นอนบ่ค่อยรับช่วงนี้
คอยเอาหมักงงเก่งใส่
ท้องเริ่มใหญ่แล้วก็
เอาหมักงงเก่ง
นอนบ่ค่อยรับพี่น้องเอ้ย
คอย
เริ่มแบบ เริ่มเป็นเมื่อยมาอีกแล้ว
พอเช้า ลอยเอามาไม่เงินจะบอกที่สิซื้อให้ไอ้แบงค์เอาให้ไอ้แบงค์ไม่เงินแล้วสิไปซื้อเอง
นั่นนะกระเป๋าคอย
จะก็เอามาให้แบงค์ไปซื้อเองสาม
ในกระเป๋าแม่คอยพุ่นไปเอา
สามพันกี่ เอามา เอามา
เออ
<laughs> เอาไว้เอาไว้แล้วเงินลุงไก่เอาให้นะ ไว้แล้วบ่ลูก
เอามาโลดเงินจะพอขอให้ เก้าล้านบาท
เอาไว้หนึ่ง
เอาสามสามพันกี่ขนมไอ้แบงค์นะ
<laughs>
เงินในต้นไม้เห็นแล้วแม่
อ้วนคือบ่นุ่งเสื้อ
อ้วนสีโซซิกแพคผู้สาว
สิโซซิกแพค
อืมฮอด
อ่ะนางลงที่แล้วไผสิไปยืนตอนนั้น กล้องนั่นนะเว้ย
สวัสดีปาลุง
อืม
สบายดีป้า
อิหยังเลยอันนั้นแนมเมือง
พอลุง
อ่าทักทักทายปลาลุงแน่
ฮะ
ทักทายปลาลุงแน่
จังไหน
เอาถามปลาลุงเป็นได้ปลาลุง
ฮะ
กระถามปลาลุงเลยเป็นได้ได้ปลาลุงอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
เป็นจังไดปะลุงอยู่ดีมีแห้งบ่
เซโอ้ย
เป็นจังไดปะลุงอยู่ดีมีแห้งบ่
น้องแบงเด้สะเป็นจังไดกินมัดมือบ่
แม่น
เริ่มอ้วนแล้วบ่ ผู้น่ะป้า ไปกินหยังคือกระดากกระดอนะ
แล้วจะซับแปะ
บ่ มันกินงัวเขาเป็นโตบ่ลูกบ่เอ้ย
แม่ที่
ไอ้แบงเขาได้น้องผู้หญิงเสร็จอะไร ให้ ให้น้องนะ อืมบ่แพงน้องติ อืมป้าอีหล่าคือเงินหลายแท้ลูกหาล่ะ
เสร็จแล้วเอามาไม่เงินจะไปซื้อเอง เอามากระเป๋ากระเป๋ามันจะเป็นยัง โอ้ย
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็น้องเคยเบาไก่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นออกหน้าออกหน้าตั้งแต่ ประมาณ เจ็ดโมงเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยหรือว่าเจ็ดโมงปลายนี่แหละหรือว่าเจ็ดโมงครึ่งนี่แหละแล้วเรื่องก็บ่แน่ใจ ตอนนี้บ่ทันได้กลับมาพี่น้องหากได้ยินว่าใกล้สิฮอดแล้ว
จะไปทอดไหนร้อย
โทรหาเพิ่นว่าอยู่ตลาดนี่
เออคอยคอยจะไปซื้อซอสคอยจะไปซื้อซอส
ก็เมื่อยเมื่อยมื้อเช้านี่ก็ขายห่านผู้เดียวพี่น้อง ขายห่านผู้เดียวแล้วก็เก็บเครื่องกับ กับป้าพี่น้องเอ้ย ป้าเนาะเป็นเอื้อย ลูกเอ้ยลูกน้องของแม่ดาวเรืองนั่นแหละพี่น้อง
ไม่ใช่ดัก
ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
ร้อย
อากาศก็ อยากร้อนได้พี่น้องเอ้ย อากาศเป็นสีร้อนๆ ใกล้นะเพิ่นโทรมาว่าโอ้ย
เจ้าหวานลง
ร้อนหลายจนอยากเป็นวินพี่น้องเอ้ย
และอันนี้จะแตกและ
แล้วก็เกี่ยวข้าวก็เมื่อยเพิ่นว่า เป็นรอยเป็นเมื่อยจนอยากซอกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาแบง ที่อยากคอย ที่น้ำคอยจะน่าจะมันอยากเอา
อากาศมันแดดกับอีต้นเพิ่นได้พี่น้องแล้วก็พอเฒ่าก็เมื่อยแม่เฒ่าก็เมื่อย เป็นเมื่อยหายใจหอบเพราะอากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ย
บอกก็บอกเอา
ยังมีแล้วนี่ มาเลยพี่น้องเอ้ยดาวเรื่องกินนี่ว่าอยากเขาแห้งแห้งว่าจะสิลมสิตายว่ะ หิวเข่า สงสัยบ่ได้กินอาหารหลินพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรยาย จน
ใหญ่เลย
จนหนาเลยจะซบเหลือง
น้อย
จนซบขาว ซบขาวเลย
เขาน้อย
ติงบ่เป็นว่าสัน
เขาใหญ่เลย
พ่อใหญ่นอนอยู่บ้านลูก
มาแล้วดูจ้าจุดโกโกวาอี มาแล้วดูจ้าจุดโกโกวาที่รู้อยาก
เอ้ยปีหน้าบ่ได้เฮ็ดดอก
ผู้นานกำลังสิโทรไปว่าเฮ็ดอีกเด้อปีหน้า
โกโกวา
ย่างกับบ่เที่ยงละบาดนี้ ไปได้เบาไก่เฮาย่างบ่เที่ยงเลย
เอาเอาเอา
เช้า
ที่เห็นเราอยู่ใส่แขกเท่เท่อยู่ทางทาง
แล้วดูจ้า
อยู่ทางเลยนะครับผม
โกโกวา โกโกวา
<laughs> ย่างบ่ได้บ่เฮ็ดได้ เซ่เลยบ่สิเป็นลมฮ้อนบ่
บอก
พอบ่อองได้ซะ
เด้อ
มานี่เรามาก่อน
น่ามันหลุดนะสินี่เว้ย
อืม
เรามามันสามโมงเนาะ
หนู
มาซื้อเขา
แม่ก็ยังเนม
น่ะซบจนขาวผู้ใดก็อ้าวอีพ่อเด้
ด่ามันหลุดนะพูดอย่างเงี้ยมัน
พ่อเฒ่า
ด่าที่ไหน
บ่ไหวเราไปโรงพยาบาล
จะด่าหนู
ฮะ
ความดันเราขึ้นไปโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลเลย
อ้าวอิหยังคือว่านั่นไผอยู่หันซะ
สมเรื่องอยู่
เอาเว้ย อีพ่อทำความดันขึ้น โอ้ยเห็ดเห็ดจนเป็นวิน
ขอเป็นวินเลย ปวดหัวแห้งเลยที่ห้าเซตพารามกิน
มีมี่ ไปเอายาปลุกยามาให้แม่ในกับน้ำไว้
พ่อ
ใบแบง
เดี๋ยวจะซื้อยังไม่
โอ้ยผมบ่มีเงิน
เบิ่งดูพอสิเป็นวินแล้วนะมึงเบิ่งดูนะ
ผมบ่มีเงิน
บ่มีเงินพวกกีบนะไปเอายาไว้ไว้
จะใช้ไฟ
กล่องปุ๊กจะแบลกล่องปุ๊กเขาจะไปตั้งน้ำให้พ่อ
ความดันขึ้น พอเถานอกเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ผูนอก
มาที่ทะเลนะเด้
หอยเป็นได้ได้นี่เมื่อยแห้งบ่มื้ออื่นบ่ได้ไปบ่ สิบ่ไหวเลยเนาะมื้ออื่นนี่เนาะ ไปอาบน้ำไปไปนอนไป
โอ้ยบ่ไหวดอกอันนั้นมันนะ บ่มีแม่งหยกคันเลย
ไปไปนอนซะไป จะกินข้าวบ่ได้นี่นะ จะกินอิหยังเลย
เห็นกินหมี่ขว
จะกินขัวมี มือสื่อมาไม่มีใครกินเนาะ เอาแล้วเหรอ โอ้ยตื่นเด้หามือคนละคนมา
ยังยังมันไม่ได้
สองเม็ดเนาะ
สองเม็ดกินกินมีเข่าอยู่ในท้องนะ
โอ้โหแล้ว
มีเอ้ยเม่ เม่ ใส่บักแบงนะแบงไปปั่นเข่าไม่พอจะปั่นหนึ่งไว้ ไว้
มามามาเนี่ย
ก็พอบ่ขึ้น
จะเสียวไปหากินข้างนอก
อ่ะหัวสิเป็นวินเลย
มันหิวเนาะเห็นแล้ว
ไปกินอยู่ห้านน่ะติ ไปบ่
จะไปกินเพอไปกินเพอ
สิบ่เจ็บกระเพาะขึ้นบ่ไปกินเพอก็บ่กินหลานนานั่น
บ่บ้านน่ะมันสิเปื้อน
เปิดยัง
เปื้อนนะ
อืม
บ้านน่ะ
พอเถานอกเลยพี่น้องเอ้ย ไปผู้ใด
มือไปกันได้บ่ครับมืออื่นน่ะ ที่ไปใช้นี่
จนซบขาว
มาอยู่ไหมน่ะ
มามามือ
ไม่มันทัน
นี่ขึ้นได้ต่างน้ำเนี่ย
ได้ทันมามืออื่นน่ะ ฮะ เอาเดี๋ยวลงไปเลย
พ่ออันนี้
ยังอีพ่อไปหูหมอป่ะนี่ อีพ่อไปใส่ซะ
เอาเดี๋ยวดูสีแล้วบ่มา
เออพ่อก็เมื่อย
เมื่อยเลย
เป็นวินนะผู้ใดกะ
มันแดดจะแดดหรือหรอ พี่หนาบ่ไม่ออก จังบ่เมื่อย
เถาเลยก็ไปยังไปเห็ดหน้า
ได้คุมบังคับหลานบ่ได้มุน หลานบ่ได้มุนเขา
โอ้ก็ย่าเห็ดกระเทินเห็ดแล้วก็ย่ามันปีเดียวนี่แหละอดเอาแล้วเลยเด้ มื้ออื่นก็ไปอีกบ่นี่นะ สิรอดอยู่บ่เบิ่งนี่ ไก่ก็สิเฉย ขาวเลยซบขาวเลยทั้งนั้น
มันแดด
มันแดดอีหลียังวะ
ป้าแล้วจังหนึ่งเอาลงไกลป้าแล้ว จะเอาลงไกลป้าแล้ว
บักฮำเอาลงซอยได้
ว่าทำเอาลง
ให้บักฮำเอาลงก็ได้เฮ้ย
กินน้ำเป๊ปซี่
เมื่อยพี่น้องเอ้ยไม่เฒ่าสิเป็นวินเลย เอาไก่เฮาหิวข้าวพี่น้องเอ้ย กำลังปิ้งนกอยู่ คือยากบ่เคยคือว่าเนี่ย บอกเจ้ายากบ่ เขามาแต่ใช้ยงสีนะ โอ้ มันสิใหม่นะคะ
เอาในห้องซีแหละกลางในห้องซี
บ่แล้วมันติดเองบ่
หนัง ประมาณร้อยโตอยู่
บ่ป้าคือได้หลายแท้ ได้หลายปานน่ะพุ
เราแบ่งมาให้ เพื่อนแม่เรานำ แล้วก็
เออ
แล้วก็แบ่งให้คนงานนำ
อืม
คอย คอย เอาสิคอยฝากเก็บ
อืม ยังเฮ็ดยังแหน่ขาวมือน่ะ
มัน คนเกี่ยว
บ่
เมื่อยตอนคนอ๋อ
นั่นแหละ
หายใจบ่ออกทุกคน
เมื่อยก็พักผ่อนก็ติมื้อเนี่ย
หากได้เนาะ มันขาดนะมันขาดนะ
ให้บักห้ามไปเปลี่ยนบักห้ามไปมื้ออื่น
บอกทำไปถึงเก่านะ บอกทำกับ เราเป็นลูกชายเนาะเอาข่อยเป็นลูกเคยออกจะไปเป็นนั่นบ่ได้ กินเลยเนาะ
อ้าวเจ้าก็ไปละมื้อนี่
ไปก็ไปเอง
หรือว่าย้านบ่มีผู้คุมบ่ บ่ ผู้คุมก็บ่แล้วอีก
ไอ้คุ้ม ไอ้คุ้มบ้า
บ่คุมเอาข้าวไว้บ่อนหันบ่อนนี้หั้นนะเฮ็ดให้มันแล้วหั้นนะ
อ๋อ
เหม็นหยังอีกล่ะข่อยน่ะมีแต่มัก
เห็นบ่
เออสงสัยเหม็นปิ้งนกเหม็นคือ จักหยัง
เห็นดินหนกแล้ว
จักว่าเป็นอาหารบ่เป็นอันนี้ข่อยหั้นนะ สร้างเป็นเลยพี่น้องเอ้ยเหม็นทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอะหรอ มันพอเศร้าเลยติอันนี้นะ สามเดือนนั่น สามเดือนครึ่งเลยมันก็พอเศร้าเลยได้ข่อยว่า โอ้ยขี้ข้านในแบ่งเอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงสิเสให้พอมึงเฮ็ดแล้วก่อนกูบ่อยากใส่ตัวนั้นมันสิใส่ตัวเนี้ย สมพักได้กินกับสมพักมา คิดว่ามีแนวกินก็เลยบ่ซื้อของเจ้าว่าให้ประหยัดเงินเนาะ เขาก็ประหยัดเงิน อะไรพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสบายดี